สวัสดีครับ ผมวินเมธวินนะครับ รับบทเป็นไทยนะครับในเพราะเราคู่กัน The Movie ครับ เพราะเราคู่กันนะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องความน่ารักของผู้ชายสองคนที่มีความรักต่อกันครับผมแล้วก็ด้วยหมู่มวลกลุ่มเพื่อนต่างๆ ทั้งในซีรีส์ครับคือมันเป็นความน่ารักที่ดูแล้วรู้สึกว่าสบายดูง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผม mood ของหนังเรื่องนี้ก็ยังคุมโทนเหมือนเดิมอยู่ ความที่แตกต่างก็คือการที่ทุกคนโตขึ้นอบอุ่นมากขึ้นครับ รู้สึกรักตัวละครนี้นะครับ เพราะว่าอย่างแรกคือเป็นตัวละครแรกด้วยที่ว่าผมได้เข้าไปใช้ชีวิตเขาแบบที่เขาใช้ชีวิตได้ไปเป็นเขาในช่วงหนึ่ง มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเรารักตัวละครนี้ครับ รู้สึกรักสารวัตรเหมือนที่ทายรักกันแหละ เพราะว่าจริง ๆ เราได้ไปเป็นทายแล้วเราก็ได้สัมผัสความรู้สึกสารวัตรที่สารวัตรมีให้ทายครับ ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกดีกับตัวละครนี้มากมาก สารวัตรก็จะเป็นตัวละครในนิยายไปนิดนึง ก็จะมีความนิ่งความ ไม่สนใจใครเลย ไม่เอาใครเลยโลกส่วนตัวสูงมากๆ แต่ว่าแล้วพี่ไบร์ทก็คือจะเป็นมนุษย์ธรรมดา <laughs> ที่เรียกว่าก็คือมีโลกส่วนตัว แต่ว่าไม่ได้สูงเท่าสารวัตร ก็มาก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 เลยครับ <laughs> เพราะเราคู่กันก็ได้เปลี่ยนชีวิตวินเมธวินไปเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> ก็สนุกเรียกว่าคือก็ได้เข้าวงการแบบว่าเต็มตัวได้ทำงานในวงการหลากหลายมากๆ ได้เจอผู้คนมากมายด้วยครับ ก็เรียกว่าดีครับมีความสุข happy ครับแฟนคลับก็คือน่ารักมากคอย support เราอยู่ตลอดเลยครับ มุมมองความรักก็เรียกว่ากว้างขึ้นนะ เพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้เคยได้มาสัมผัสมุมมองที่มีผู้ชายรักเรา มีผู้ชายดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยครับ พอได้เป็นไทยเนี่ย มันก็ทำให้เราได้เห็นว่ามุมมองที่เขา เป็นแฟนกันมุมมองที่เวลาผู้ชายกับผู้ชายรักกันมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้เราเรียกว่าเข้าใจมันมากขึ้น เข้าใจมันกว้างมากขึ้น แล้วเราก็ได้เป็นตัวละครนั้นด้วย ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากเลยนะความรักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าอาจจะได้รับความรู้สึกอบอุ่นมากขึ้น เพราะว่าสารวัตรกับไทยเนี่ยคือใน The Movie เนี่ยคือย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วก็จะมี moment ต่างๆที่อีกวัยหนึ่งนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นวัยที่วัยเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ ฝากด้วยนะครับกับเพราะเราคู่กัน The Movie นะครับ เร็วๆนี้นะครับในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับ